อ่ะ
Charlie Choice Charlie
อ่าแม่ทัพชอบสีอะไร
Chop
คะ
Best Chop.
ผมชอบคุณ
Ah,
เข้าใจ
yeah.
What
Oh, you like me?
แค่ มาขนาดนี้แล้วคนเต็มข้างหน้าไม่มีอะไรต้องเขินละคนดูอยู่เท่าไหร่108คนเห็นไปพร้อมกัน
อืม
happy
Yes, happy.
วันนี้ happy
วันนี้มีความสุข happy happy มากๆ
ที่เขาได้เจอเพื่อนๆนะหลายคนด้วยนะได้รู้กันนะครับว่ากามินไม่มีเหงื่อนะครับ น่าจะไม่มีรูขุมขนนะถ้าให้ผมเดานะประมาณนั้นเพราะว่าคือไม่มีเหงื่อจริงๆนะครับวันนี้คือผมขึ้นเวทีเนี่ยเหงื่อผมแตกเหมือนคนแบบว่าคนเปียกน้ำทั้งตัวมาเลยแต่ว่าคือผมก็พยายามมองเขาว่า ดูหน้าเขาดิยังเป็นแบบเดิมเป๊ะอยู่เลยก็คือว่าเขาไม่มีเหงื่อนะครับผม ไม่ใช่ใส่ใจครับผมพยายาม จะหาทิชชู่มาฉวยโอกาสซับหน้าเขาแต่ว่าไม่มีเหงื่อจริงๆนะครับผมเลยเสียโอกาสนั้นไปนะฮะก็คือว่าไม่มีเหงื่อจริงๆขนาดแดดร้อนขนาดไหนก็ยังไม่มีเหงื่อนะครับ อันนี้พูดจริงนะเพื่อนๆไม่ได้พูดเล่นนะครับมาเรามาฝึกอ่านกันต่อ คือ dry shampoo
คือ dry shampoo
คือแชมพูฉีดผมแห้งเอ้ยแชมพูแห้งฉีดผม
อีกที
คือแชมพูแห้งฉีดผม
คือแชมพูแห้งฉีดผม
ชนิดสเปรย์
ชนิดเป๊ะโอ้
ไว้เก่งมาก
อันนี้ปืนอันนี้เป็นรุ่นของแท้
Wait, wait, wait.
มารุ่นนี้
<laughs>
เอ๊ะ keep going เนี่ย 1 minute ไอ้วันเบงเบงอ่ะต่อนี่เวท
Okay, wait, wait.
เน่ดีดีของดี
Okay.
อ่ะไป
Ready 3 2 1 Wait, wait.
ศัตรูแม่งวิ่งหนีหมดอ่ะ เก่งมาก Stop it.